โลกของคุณจะสว่างสดใสมากขึ้นเมื่อคุณกล้าที่จะเป็นตัวเอง การเป็นตัวของตัวเองคือการยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ไม่ว่าจะเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อน ทุกด้านของตัวเรามีคุณค่าเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร เมื่อคุณกล้าที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา โลกจะได้รับแสงสว่างจากความจริงใจ และความงดงามที่อยู่ในตัวคุณ ความเป็นตัวเองไม่ได้เพียงทำให้คุณรู้สึกมีอิสระ แต่ยังส่งพลังแห่งความจริงให้ผู้คนรอบข้าง กล้าที่จะทำเช่นเดียวกัน โลกนี้ต้องการสีสันที่แตกต่าง ความเป็นตัวคุณคือสีสันพิเศษที่เติมเต็มภาพรวมของชีวิต อย่ากลัวที่จะเป็นตัวเอง เพราะในความกล้าหาญนั้น มีพลังที่จะทำให้โลกสดใสขึ้น จงเชื่อในคุณค่าของตัวคุณเอง แล้วดูว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เมื่อแสงจากคุณเริ่มเปล่งประกาย